สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอร์ by Norway อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้อยู่ป่าอยู่ป่า มาเลาะป่าใหม่พี่น้อง มาเลาะป่านำกันอีกเด้อมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าเลาะป่าเลาะป่านำกันเลยจ้า พาเลาะป่า เลาะป่าใหม่พี่น้อง ไปนำกันเลยจ้า ป่าใหม่ป่าใหม่พี่น้อง เลาะเฮ็ดเลาะเฮ็ด นี่จ้า สิพ้อเฮ็ดอยู่บ่โอ้ยเดพี่น้องดอกนึง เฮ็ด นี่มาพ้ออีกแน่นี่ เข้ามากับพ่อรถพี่น้องเอ้ยนี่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  <laughs> นี่ เฮ็ดเพิ่ง พี่น้อง นี่ เฮ็ดเพิ่งขาลายหมวกสีส้มพี่น้อง นี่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 สองดอกสองดอก ดอกใหญ่น้ำดอกนึง โอ้ยอันอันนั้นเจาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ทากกินเบิดแล้วบ่ได้ซ้ำดอกนี่ ได้ดอกเดียวเนี่ย จ้าเลาะอีกจ้า โอ้ยมันเฒ่าเบิดแม่พี่น้องเบิ่งนะผู้ มันเฒ่าเบิด เลาะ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  มาพ้อพริกซบพี่น้อง เฮ็ดนางไก่เฮ็ดนางไก่ อุ้ยนี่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  ดอกงามๆพี่น้อง นี่ หนังไก่หนังไก่ นี่อีกดอกนึงอีกดอกนึง อุ้ยงาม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  ขาอวบๆใหญ่ๆ นี่จ้า เลาะต่ออีพี่น้องเลาะต่อ โอ้ยพ้อเฮ็ดมันปูพี่น้อง เฮ็ดมันปูจุ่มนึงพี่น้อง นี่ อุ้ยดอกอวบๆเลย นี่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> นี่เห็ดรวมเห็ดรวมมือนี่ มีแต่ดอกงามๆ มามาเก็บน้ำกันจ้าเก็บแล้วแล้วรออีกพี่น้องรออีกรออีกจ้ารออีกจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดนางไก่เห็ดนางไก่ นี่ งามๆเลย โอ้ยหักซ้ำ อีกดอกนึง จ้า รออีกรออีกพี่น้อง รออีกรออีก พ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้ว เห็ดนางไก่เห็ดนางไก่ อุ้ยดอกกำลังงาม นี่จ้า ขาอวบๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ขาอวบๆเลยจ้า กำลังงามกำลังงาม <laughs> มามามาเก็บซอยกันจ้า โอ้ยขาอวบๆเลยนี่ ผู้อีกดอกนึง เก็บก่อนเด้อ ต่อเลาะต่อพี่น้องเลาะ โอ้ยพี่พ่ออีกพี่น้อง ดอกเดียว <laughs> เบิ่งดูโอ้ย เห็ดมันปู เฮ้ยมาพ่อเห็ด เห็ดนางไก่เห็ดนางไก่พี่น้อง ขาอวบอวบ นี่ <laughs> เฮ้ยกำลังขึ้น งามขาอวบๆนี่ ได้แล้วงามงาม เลาะต่อเลาะต่ออีก เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้ว เห็ดหนังไก่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเป็นจุ่มเลย นี่ นี่ เห็ดหนังเห็ดมันเอ้ยเห็ดหนังไก่ <laughs> ต่อต่อต่อ เลาะอีกพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยผู้ <laughs> โอ้ย นี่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 ทางนี้อีกพี่น้องพูดเบิ่งซอยคอยนี่ <laughs> มามามาเก็บนำกัน มามาเก็บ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 จ้า อุ้ยดอกใหญ่ๆ <laughs> นี่ งามๆเลยพี่น้อง ขาอวบๆใหญ่ๆเลย นี่จ้า ทางนี้สามดอกสามดอกแล้วมาเอาทางนี้ต่อจ้า นี่ <laughs> นี่ โอ้ยดอกใหญ่ๆเลย นี่อีกนี่อีก นี่จ้า <laughs> เก็บก่อนเด้อ นี่พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว นี่ เห็ดหนังไก่หนังไก่ อุ้ยแตกเลย มันแก่ จ้า อุ้ยเบิ่งเห็ดมันปูพี่น้อง นี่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  อุ้ยดอกงามๆขาอวบๆนี่ ขาอวบๆเลย นี่อุ้ยสะอ่อนขา นี่ มามาเก็บนำกันจ้า ขาอวบๆเลย ขาอวบๆใหญ่ๆ จ้า โอ้ยสะออนสะออน นี่ นี่โอ้ย เห็ดหนังไก่ อู้หู นี่ งามๆบ่ นี่ นี่ อุ้ยยาวขึ้นพุ่นเลยพี่น้อง พุ่น ทางพุ่นอีก เฮ้ยนี่นี่ นี่ อุ้ย นางไก่นางไก่ เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อเก็บก่อนเด้อ นี่ อุ้ย <laughs> นี่ นี่จ้าดอกใหญ่ๆ ดอกนึงพี่น้อง นี่ โอ้ยหักซ้ำ โอ้ยดอกใหญ่ๆ รออีกพี่น้องรออีก เห็นแล้วผู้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 เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เออ เฮ็ดหนังไก่อีกพี่น้อง นี่จ้า มาเก็บน้ำกันเด้อ โอ้ย ขาอวบๆเลย รออีกพี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้ว <laughs> นี่โอ้ยเบิ่งเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มามาเก็บน้ำกันจ้า นี่ ดอกใหญ่ๆขาอวบๆเลย นี่พี่น้อง นางไก่นางไก่โอ้ยอยู่ทางในนะผู้อีกผู้ เก็บก่อนเด้อ มาจากโคตรหินแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ดอกใหญ่ใหญ่ <laughs> โอ้ยขาอวบๆเลย ยังอีกยังออกบ่เบิด เลาะต่อเลาะต่อพี่น้อง เลาะต่อเลาะต่อ พอแล้วพี่น้อง ปื้ย เฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดนางไก่ใหญ่พี่น้อง เอาเก็บน้ำกันเก็บน้ำกันจ้า นี่ อุ้ยดอกนี่ ขาอวบๆเลยพี่น้อง นี่น้ำนี่ อุ้ย ขาหักขาหัก นี่ ใหญ่ๆเลย พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดนางไก่เฮ็ดนางไก่จ้าเบิ่งยาวไปพูดเลย ดอกสวยๆเลย โอ้ยขาหักซ้ำ <laughs> นี่งามบ่ ไปเก็บพุ่นก่อนเด้อ รออีกพี่น้องสิเต็มตะกร้าอีกแล้วนี่เห็นอยู่บ่ สิเต็มตะกร้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ย รออีก เต็มตะกร้าแล้วก็สิออกเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดมันไก่โอ้ยเฮ็ดมันไก่ว่าซั่นเฮ็ดหนังไก่ <laughs> รออีกรออีกจ้านี่ เต็มแล้วเต็มแล้ว <laughs> เต็มตาแล้ว <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ โอ้ยมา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 เก็บน้ำกัน <laughs> โอ้โอ้โอ้ ตาก็สิเต็มแล้วพี่น้องนี่ <laughs> นี่ มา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 จ้า โอ้ย <laughs> ย่างไปบัดใดกับพ่อนี่ เฮ็ดหนังไก่ งามๆ จ้า อุ้ยขาอวบๆเลยจ้านี่ ดอกงามๆเลย นี่ โอ้ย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 ขาหักซ้ำนี่ งาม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  เก็บก่อนเด้อเก็บก่อนเด้อ ตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่โอ้ย รออีกรออีกพี่น้อง เอ้ย รออีกกับพ่ออีก <laughs> นี่ อุ้ย ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้า นี่อีกดอกนึง เฮ้ย ย่างอีกก็พ่ออีก <laughs> ดอกใหญ่ๆ นี่ เก็บก่อนเด้อกะสิพ่ออีกพี่น้องเอ้ยพ่ออีกแล้ว <laughs> นี่ ตะกร้าเต็มแล้วพี่น้องโอ้ย เบิ่งตะกร้านะนี่ <laughs> ว่ามีตะกร้าใส่ละ โอ้ย เก็บเก็บเก็บดอกใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเอ้ยนี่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  ขาอวบๆ พ่ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ยดอกงามๆเลย นางใกล้นางใกล้ นี่จ้า ดอกงามๆเลย นี่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ยดอกงามงาม <laughs> โอ้ย โอ้ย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 นี่ ขาอวบๆเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย <laughs> เห็ดหนังไก่ โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง นี่ มีแต่เห็ดอันนี้เด้อ มีแต่เห็ดหนังไก่ <laughs> มื้อนี้ก็ได้แบ่งเฮ็ดเมืออีกแล้วเด้อเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> นี่จ้ามาเอามาเอาเด้อจ้า <laughs> เต็มตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดหนังไก่ เฮ็ดเอ่อมันไก่เอ้ยบ่ชัน <laughs> เฮ็ดมันปูได้น้อยนึงพี่น้องนี่มีแต่เฮ็ดอันนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อแม่นผู้ใดเข้ามา เก็บเฮ็ดนำก็ได้ป่าใหม่ป่าใหม่พี่น้องมีแต่เฮ็ดอันนี้ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาเก็บเฮ็ดนำก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวสกลละเบอเนี่ยเด้อจ้าพบพ้อกันใหม่ สิแบกเฮ็ดเมืออีกแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหล่นแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้าพบพ้อกันใหม่จ้าไปแล้วไปแล้ว <laughs>